สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ไมค์จะมาสอนวิธีตั้งค่า TikTok ให้เป็นบัญชีสาธารณะนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปที่แอป TikTok เลยค่ะ แล้วกดไปที่หน้าส่วนตัวของเรานะคะ กดไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวค่ะ แล้วกดไปที่ความเป็นส่วนตัวค่ะ จะเห็นได้ว่าบัญชีส่วนตัวของเราเปิดไว้นะคะ ให้เราทำการปิดค่ะ กดสลับไปเป็นบัญชีสาธารณะนะคะ โดยทุกคนสามารถติดตามและดูโพสต์สาธารณะของเราได้ค่ะ สามารถดูเอ็ดกับวิดีโอของเราได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ตอนนี้บัญชีของเราก็เป็นบัญชีสาธารณะแล้วนะคะ กดไปที่บัญชีอีกรอบนึงค่ะ และกดไปที่สลับเป็นบัญชีธุรกิจค่ะ กดถัดไปค่ะ เมื่อเราตั้งค่าตัวนี้นะคะ ก็จะทำให้เราได้ฟีเจอร์ทางธุรกิจเพิ่มเติมค่ะ กดถัดไปค่ะ กดถัดไปค่ะ เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการเลยค่ะ ตอนนี้บัญชีของเราก็เป็นบัญชีธุรกิจด้วยแล้วนะคะ ไม่หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไมค์ด้วยนะคะ อยากให้ไมค์ทำคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ